ก่อนจะชมคลิปนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับ
วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับนะครับในเรื่องกรณีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2568 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีคำอธิบายแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดว่าจะมีการเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนรอบใหม่ 2568 นะครับหรือว่าบัตรคนจนนะครับเริ่มเมื่อไหร่หลังรัฐบาลกำลังพิจารณาตรวจสอบรายละเอียดนะครับ จากกรณีที่รัฐบาลนะครับมีแผนเปิด ลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รอบใหม่ก็คือ ประจำปี 2568 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ล่าสุดนะครับนายภราดรนะครับปริศนานันทกุลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยถึงการ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีชื่อเล่นว่าบัตรคนจนนะครับหรือที่เรานิยมมาเรียกว่าบัตรคนจนนั่นเองนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนทุก2ปีบางทีคนได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ ช่วงเวลานั้นอาจมีสถานภาพจนอยู่ต่อมาหลังผ่านไป 2-3 ปีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีฐานะรวยขึ้นดังนั้นรัฐบาลกำลังพิจารณาลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยการสำรวจข้อมูลนะครับ ซึ่งต้องอาศัยองค์การบริหารส่วนตำบลนายอำเภอและผู้ใหญ่บ้านทำการสำรวจข้อมูลในพื้นที่เพื่อจัดทำบัญชีใหม่นะครับ ด้านนายสิริพงศ์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ที่มีคำถามว่าผู้ที่ไม่มีบัตรหรือไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนจะทำอย่างไร รัฐบาลกำลังทบทวนเพื่อเปิดให้มีการลงทะเบียนเพิ่มเติมรอบใหม่เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้ารับสิทธิ์ได้โดยไม่ตกหล่นนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายน 2568 รัฐบาลตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ทั้งหมดทั่วประเทศ ครอบคลุมประชาชนกว่า 13.5 ล้านคนเพื่อคัดกรองคนจนตัวจริง ให้ได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนอย่างตรงจุดและเป็นธรรมนะครับ ส่วนนะครับที่เรามาย้อนรอยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นะครับ ก็คือนะครับคนที่จะเข้าเกณฑ์ลงทะเบียนคือมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรายได้เฉลี่ยครอบครัวละไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีมีทรัพย์สินเงินฝากฉลากพันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนดนะครับ ต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับมีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน 1.5 ล้านบาทและ หรือวงเงินกู้ยานพาหนะรวมไม่เกิน 1 ล้านบาทเป็นต้นส่วนวิธีลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับวิธีลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียน 2 ช่องทางคือลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วก็ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนที่หน่วยงานรัฐเช่นธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธกส.สำนักงานคลังจังหวัดสำนักงานเขตกทมที่ว่าการอำเภอและสนง.พัทยานะครับ ขั้นตอนลงทะเบียนออนไลน์ ที่ผ่านมาด้วยกัน 6 ขั้นตอนดังนี้นะครับโดยเข้าเว็บไซต์นะครับถัดจากนั้นคลิกลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลือกหน่วยงานเช่นธนาคารกรุงไทยเลือกจังหวัดกรอกข้อมูลบัตรประชาชนและเลขเลเซอร์หลังบัตรประชาชนคลิกขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนสำหรับปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ ผู้ลงทะเบียนที่จดทะเบียนสมรสหรือมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์เลือกหน่วยงานรับลงทะเบียน ที่จะไปยื่นเอกสารนะครับตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแล้วกดยืนยันไม่มีครอบครัวรอผลตรวจสอบสถานะบุคคลมีครอบครัวไม่แสดงตัวตนและ ยื่นเอกสารยังหน่วยงานลงทะเบียนที่เลือกไว้นะครับท่านผู้ชม ส่วนรูปภาพเราก็ขึ้นบนหน้าจอประกอบกับการลงทะเบียนนะครับทีนี้ เรามาเข้าเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี 2568 กรมบัญชีกลางได้กำหนดการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้ทุกวันที่ 1 ของเดือนวงเงินซื้อสินค้า300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อคนต่อ3 เดือน แล้วก็วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนประกอบด้วยบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้าและรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนค่าไฟฟ้า ใช้ฟรีหากใช้ไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ค่าน้ำประปาส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน100 บาท ครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็ทุกวันที่ 20 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200 บาทต่อเดือนนะครับ สรุปนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 รัฐบาลยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับเพียงแต่มีแนวทางนะครับ หรือว่ามีแนวโน้มที่เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งรัฐบาลกำลังทำการสำรวจเพื่อคัดกรองผู้ถือบัตรคนจน 13.5 ล้านรายนะครับก็คืออาจจะเป็นการพิจารณาใหม่นะครับบางคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะมีการรายได้เพิ่มขึ้นหรือรวยขึ้นก็อาจจะไม่ได้เข้าข่ายนะครับแล้วก็จะสำรวจสำหรับคนที่จนจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้มีการตกหล่นต่อไปนั่นเองนะครับส่วนความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนวันไหน เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณการรับชมอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ